สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สื่อเกาหลีตีข่าวลิซ่า BLACKPINK ได้รับข้อเสนอ 2,700 ล้านให้ย้ายค่าย เป็นประเด็นที่เหล่าบลิงทั่วโลกจับตามองว่าสี่สาวเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ซึ่งประกอบไปด้วยเจนนี่จีซูโรเซ่และลิซ่าจะต่อสัญญากับค่ายต้นสังกัดเดิม YG Entertainment หรือไม่ หลังจากที่สัญญาของพวกเธอกำลังจะหมดลงในเดือนสิงหาคมหรือช่วงกลางปีนี้ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา บริษัทด้านการลงทุน NH Investment and Securities ได้คาดการณ์ว่า BLACKPINK จะต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิม แต่ต่อมาเมื่อวันที่ 23 มกราคม หนังสือพิมพ์มุนฮัวอิลโบได้กล่าวว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับ YG เนื่องจากสมาชิกแต่ละคนจะได้รับเงินค่าตัวจำนวนมากจากที่อื่น ซึ่งจากข้อมูลวงในคนหนึ่งได้ระบุว่าลิซ่า BLACKPINK ได้รับข้อเสนอ 1 แสนล้านวอน หรือประมาณ 2,700 ล้านบาทเพื่อย้ายค่าย ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่ YG Entertainment จะสู้ไหว แต่อย่างไรก็ตามสมาชิกวง BLACKPINK จะไม่ตัดสินใจใดๆด้วยเงินเพียงอย่างเดียว หากพวกเธอต้องการใช้ชื่อกลุ่มว่า BLACKPINK ต่อไป นอกจากนี้โปรเจกต์เดี่ยวของจีซู BLACKPINK ที่ประกาศไว้ก็ยังไม่ได้ปล่อย ดังนั้นโอกาสที่พวกเธอจะต่อสัญญาก็มีไม่น้อย อีกทั้งวงในยังคงเชื่อว่า YG จะต้องเสนอเงินอย่างน้อย 20,000 ล้านวอน หรือประมาณ 533 ล้านบาทต่อสมาชิก 1 คน ซึ่งณเวลานี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า BLACKPINK คือผู้สร้างรายได้มหาศาลของค่าย YG Entertainment ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ